สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องผึ้งก็เดินทางมาฮอดบ้านแล้วนะคะ หลังจากพาพ่อไปหาหมอพี่น้องคะ กลับขึ้นมาฮอดบ้านเฮาแล้ว ซื้อกับข้าวมากินนำเด้อค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้น้องผึ้งจะต่อยเอาบักลำไย ไปฝากฝากไปฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แดนเซอร์ศิลปินที่โดมนะคะ หน่วยใหญ่แล้วพี่น้องคะ จากมื้อนั้นที่เฮามาเอาไปขายยังบ่ทันใหญ่ปานนี้นะคะ นี่หวานหวานฉ่ำๆเลย นี่นะคะ มันย้อนแสงต้นหลังบ้านหน่วยใหญ่กว่านี้อีกพี่น้องคะ สิพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา ได้ยินเสียงดนตรีพ่อใหญ่บ้านเปิดยามแลงนะคะ นี่ ต้นบักพริก ต้นผักอีตู่ ไก่ คุณพ่อได้เจิมกับ รำแล้วนะคะ ซื้อรำมาให้ไก่พู้นน่ะ ฮอยเพิ่นยายรำไปให้ไก่เพิ่น คันน้องผึ้งสิพาย่าง อั่น ไปเบิ่งบักลำไยมันสิตื่นหนูบ่นี่ ไก่มันสิตื่นหนูบ่พี่น้องคะ ไม่ต้องตกใจพี่นะ สิพามาเบิ่งต้นหลังบ้านมันดกหลายพี่น้องค่ะ พู้น หลายหลายนะคะ ดีกว่าสิปล่อยให้เน่าถิ้มพี่น้อง แล้วประเด็นคือมันหวานมาก บักลำไยบ้านบ้านเลยนะคะ พี้ ต้นพี้ก็ต้นของหนูนะคะ จนง่ากองเบิดแล้ว ฝนตกใส่ก็สิเน่าถิ้มพี่น้องค่ะ เลยว่าสิ ต่อยเอาไป แจก พี่ๆน้องๆที่โดมเรากินนะคะ นี่ ห้อยพี่สะใภ้ นึ่งข้าว อันนี้คือแบบบ้านๆของจริงบ่มีฮอดเตาแก๊สพี่น้องค่ะ <laughs> สมัยแต่กี้เนาะ หนูสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะ บ้านน้าแทอยู่ข้างบ้านกันนี่ล่ะ เพิ่นนั่นหยิบมวย รู้จักมวยหวดบ่คะที่เป็นกลมกลมที่มันอยู่ก้นหวด เพิ่นสิหยิบติดกับหวดเนาะค่ะ แล้วเวลาเพิ่น เพิ่นนั่นหุงไปได้จักหน่อยเพิ่นก็สิทิกข้าวแหมค่ะ แบบสั่นให้ทางก้นมันขึ้นมาอยู่ทางเทิง ให้ทางเทิงมันไปอยู่ทางล่างมันสิได้สุกทั่วถึงนะคะ แต่กี้อยู่ประถมน้องผึ้งก็หัดนึ่งข้าว หนูก็ไปเบิ่งวิชามาจากเพิ่นก็มาเฮ็ดของเจ้าของบัดนี้ เพราะว่าหนูใช้แต่ อั่น ไม้ซายข้าวแหมค่ะ กวนกวนขวดทางล่างมันขึ้นมา บัดทีนี้เห็นเพิ่นทิกข้าวแล้ว โอ้ เอาไปเฮ็ดเบิ่งก่อนนะ ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งพี่น้องคะ ทิกขึ้น บัดทีนี้เจ้าของก็บ่ได้เบิ่งหยังเอาขึ้นไว้ต่อ บัดพอสิส่ายพี่น้องคะ ข้าวกองเอเล่อยู่ อั่น ใต้ก้นหม้อ ใต้ก้นหม้อนึ่งนะคะ ญ้อนหยังว่าติ ญ้อนของเจ้าของบ่ได้หยิบมวยหวดติดกับหวดพี่น้องคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทิกเอามวยขึ้นอยู่ทางเทิง บัดทีนี้ทางล่างบัดข้าวไหลลงใส่ ใส่น้ำหม้อนึ่งพี่น้องคะ เลยได้กินเป็นข้าวจ้าว ประสบการณ์แรกในชีวิตที่อยาก อั่น ได้วิธีทิกข้าวแบบเพิ่น <laughs> แต่อยากหัวหลายพี่น้องคะ อีกอันหนึ่งคือหนูหัดห่อข้าวต้มมัดไปใส่บาตรนำ นำเทศกาล นำบุญจั่งซี้แหมค่ะ หนูก็อยู่สองคนกับพ่อเนาะ แต่กี้หนูก็หัดห่อข้าวต้ม ห่อบักงามงามพี่น้องคะ มานึ่งบัดนี้ นึ่งใส่หม้อนึ่งใส่หวดจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาข้าวต้มใส่ปิดฝาหม้อ บัดทีนี้หนูก็นึ่งไปบ่รู้ว่ามันต้องเติมน้ำเนาะพี่น้องคะ มันใช้เวลาโดนกว่า อั่น ข้าวต้มมัดเราสิสุก บัดทีนี้โดนเติบเป็นชั่วโมงพี่น้องคะ หนูก็นึ่งไปเรื่อยเรื่อย ยายกำไลก็เลยว่าต้องเติมน้ำนำเดะอ้ายผึ้ง เติมน้ำเพื่อว่ามันสิได้สุก สิได้นึ่งโดนโดน บัดทีนี้หนูก็เลยเอาน้ำมาเติมนะคะ เทน้ำลงไป จ๊อก เสียงน้ำนะคะไหลใส่ฟืนพี่น้องค่ะ <laughs> บัดที่ใดแท้หม้อรั่วแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเก่งเราต้องมีประสบการณ์อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าบ่ได้ แม่บ่ได้สอนบ่ได้หยังเนาะ แม่ก็แยกทางกันกับพ่อแต่หนูน้อยน้อย ก็เลยต้องฝึกหัดเอาเองนะคะ ซุมื้อนี้เป็นเบิดแล้วค่ะ แต่ว่าไปอยู่กรุงเทพก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วนะคะ นี่ก็พามารำลึกบรรยากาศเก่าเก่า บรรยากาศบ้านบ้านได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ ไก่ซะแม่นหลายพี่น้องคะ มีแต่ขี้ไก่ <laughs> ใส่เกิบคุณพ่อนะคะ เพราะว่าเกิบหนูถอดไว้ในครัวหว่างใดน่ะ อันนี้เป็นกระท่อมน้อยทำใจนะคะ ซื้อสมัยแต่กี้ สาม พ่อตอนซื้อจักบาทก่อนี่กระท่อมน้อยนี่ หมื่นห้าบ่ นี่นะคะ แต่กี้เป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้นี่ล่ะอยู่ อยู่กับหลานน้อย บัดทีนี้หลานเสียนะคะ หลานที่ว่าช่วงหนึ่งที่น้องผึ้งเป็นหมอลำนี่ล่ะปีที่แล้ว เป็นไข้เสียชีวิตนะคะ พี่ชายกับพี่สะใภ้ก็เลยบ่อยากอยู่หลังนี้อีกต่อไป เพราะว่าคิดฮอดลูกพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เลยไปนอนในเรือนนะคะ เห็นมุ้งกางอยู่เทิงเตียง แล้วเบิ่งหลังคาเรือนน้องผึ้งนะคะ <laughs> พายุมายามใดมีแต่คนว่า อั่น ไปแล้วเรือนพ่อใหญ่นงหลังคาไปแล้ว คัน คันหลังอื่นออกหลังคาพ่อใหญ่นงบ่ยังนะคะ ไผก็ว่า เพราะว่าผุพังกว่าหมู่นะคะ ส่วนผ้าผืนนี้ที่อยู่หน้าต่างสมัยแต่หนูบ่ทันเกิดพู้นเดะน่ะค่ะ คุณพ่ออนุรักษ์ความเก่าความเดิม <laughs> บ่แม่นหยังดอกค่ะ บ่มีเงินได้ต่อเติมต่อไป น้องผึ้งก็ได้เฮ็ดแต่ห้องน้ำเนาะช่วงนี้ ที่เรือนหลังนี้ก็สิยกให้พี่ชายนะคะ น้องผึ้งบ่เอาหยังจักอย่าง ให้พี่ผู้เพิ่นหากินบ่รอด หาบ่ม้มปากม้มหยังก็ยกให้เป็นสมบัติมูลมังพ่อแม่นะคะ ส่วนน้องผึ้งบ่ขอเอาหยังจักอย่างพี่น้องค่ะ น้องผึ้งก็ได้ตกแต่งเสริมแต่งห้องน้ำให้แล้ว ไผสิมาอยู่เอาก็มาอยู่นะคะ น้องผึ้งบ่ได้หวังสิเอาที่เอาเรือนเอาหยัง น้องผึ้งคันมีเงินก็สิเก็บเงินซื้อบ้านนะคะ จั่งสิรับพ่อไปอยู่นำ สำหรับเรือนหลังนี้หนูก็บ่ต่อเติมบ่อิหยังแล้วค่ะ เพราะว่าสิยกให้พี่ชายเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดเอา จะเป็นพี่ชายคนที่หนึ่ง สอง สามนั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิเว้ากันตกลงกันนะคะ น้องผึ้งก็สิ คันรวยคันมีเงินอีหลีเนาะ อนาคตบ่มีไผรู้ก็สิหาซื้อหาสร้างเอาใหม่นะคะ ก็จั่งสิรับพ่อรับแม่ไปอยู่นำพี่น้องค่ะ อันนี้น้องผึ้งก็เสริมเติมแต่งให้ได้ส่ำนี้ก็คือเฮ็ดห้องน้ำให้นะคะ กับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หลายทาง หาผู้เดียวพี่น้อง เงินก็บ่แม่นหาง่ายง่ายนะคะ เทิงค่าใช้จ่ายอีกหลายอย่าง ค่าเน็ต ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าซุอย่างพี่น้องค่ะ หาคนเดียวบ่แม่นบ่หนักเดะ แต่ละคนนะคะ มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหมดทุกคน ก็สู้สู้เด้อค่ะ มื้อนี้น้องผึ้งก็มาถ่ายบรรยากาศบ้านเราให้เบิ่ง นี่นะคะ คนป่วยเรากลับมาจากโรงบาล <laughs> ก็มานอนอู่เปกับรถอีเฒ่าน้อยมูลมังสังขยาพี่น้อง อันนี้มอบให้พี่ชายแล้วนะคะ รถคันนี้เป็นมูลมังของคุณพ่อนงนะคะ หน้าบ้านน้อยเลาเบิ่งเลาเอาไม้มาค้ำต้นบักม่วงเฮ็ดอู่เปผูก ตอนนี้รอข้าวสุกนะคะ หนูก็บอกให้พ่อซื้อข้าวเหนียวนำ เลาผัดว่าอยู่บ้านหม่าไว้อยู่ ก็เลยท่าแต่ข้าวสุกนะคะ ส่วนกับข้าวซื้อมาแล้ว บ้านบ้านแบบบ้านอีหลีเบิ่งพู้นน่ะค่ะ บ้านน้องผึ้งก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ บ่ได้งามบ่ได้ใหม่บ่ได้หยังดอก แต่กี้อยู่จั่งใดก็ยังเป็นจั่งซั้นนะคะ พ่ออยู่ผู้เดียวก็หัวก็มีพี่ชายกับพี่สะใภ้มาอยู่นำได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะค่ะ นี่วันนี้เราซื้อส้มตำ อุ๊ย คุณแมงวัน คุณอย่ามาเจาะ นี่นะคะ ซุปเห็ดไข่พี่น้อง อันนี้ทอดไก่ นี่นะคะ signature อีปูย่างพี่น้องคะหนูสิเอามาจ้ำกระดองใส่น้ำปลาสุดยอดเท่านั้น ไม้ละยี่สิบบาทนะคะซื้ออยู่ตลาดน้อยแก่งคอ อันนี้ต้มขมคุณพ่อ อันนี้หมกปลาซิวนะคะ อันนี้ก้อยดิบ พี่น้องคะมีคนโทรเข้าคลิปน้องผึ้งก็สิตัดแล้วนะคะ อันนี้พ่อก็เลยเอา เอามาลาบกับเนื้อดิบนะคะ นี่ก็เป็นของซื้อมาให้เลา